มาค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสอนการวาดรูปเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาวาดรูปอย่างง่าย นั่นก็คือกวางนั่นเอง กวางเรนเดียร์ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสนั่นเอง หัวข้อก็จะยังไม่หลุดไปจากวันคริสต์มาสนะคะ เริ่มแรกเลยนั่นก็คือการวาดวงกลมขึ้นมาสองวงเช่นเดิม เหมือนทุกคลิปที่สอนนะคะ พอได้วงกลมแล้วก็จะมา ทำส่วนของหัวของน้องกวางกัน กวางเนี่ยหัวเขาจะมีลักษณะเล็กใช่ไหมคะข้างบน มาแก้มขึ้นมาอย่างนี้ ลักษณะเด่นของกวางคืออะไร นั่นก็คือหูและก็เขานั่นเองนะคะ หูใครอยากจะสะดวกวาดแบบไหนก็วาดได้เลยนะคะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเราอยากให้มันน่ารักน่ารักเลยวาดอย่างนี้นะ ก็ได้เหมือนกัน ส่วนบัตรที่ใช้ร่างก็คือบัตรเดิมนะคะ บัตรจากร้าน ทู บี เอฟ เป็นบัตรอันนี้นะ อันนี้บัตรฟรีด้วยนะคะ อันนี้กำลังแจกฟรีอยู่นะคะ สามารถไปกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็รับบัตร อันนี้ได้เลย หน้าเพจน่าจะมีอยู่ เนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ สวยเนาะ คือจะเอามาวาดแบบฟุ้งๆฟิงๆก็ได้นะ แต่นี้คือชอบชอบตอนที่แบบเอามา เป็นร่างอะไรอย่างเงี้ย สวยดี ดูฟุ้งดี ทีนี้ก็จะถึงการวาดเขา เขาของน้องก็จะเป็นแยกๆออกมาอย่างนี้นะคะ ใครไม่มั่นใจในเขาหรืออะไรอะ หรือแบบอยากได้ทรงอื่นหรือ ไม่ชอบทรงนี้ ก็สามารถที่จะไปหา reference ตัวอย่างได้จาก Google ส่วนตัวจะเป็นคนที่มีปัญหากับฝั่งขวามากเลยค่ะ คือฝั่งซ้ายนี่จะว่าสวยมากเลยนะ แต่พอฝั่งขวานี่อะไร อะไรเนี่ย เป็นแง่งขิงหรอ โอเค เราได้หน้าน้องกวางแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาวาดส่วนตัวกันค่ะ เราจะวาดน้องในลักษณะที่น้องกำลังนั่งอยู่นะคะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นกวางเนี่ย ก็ดูเป็นหมาได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็มาตกแต่งน้องกันนะคะ อืม ไม่ต้องตกแต่งเยอะก็ได้นะคะ แล้วแต่ ส่วนตัวแล้วเราก็จะ ตกแต่งง่ายๆแค่นี้พอนะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดเส้นกันค่ะ บรัชที่ใช้ตัดเส้นนั่นก็คือโมโนไลน์ของ ทู เอ เหมือนเดิมนะคะ ทางเพจเรามีสอนวาดรูปน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะ เป็นคอร์ส ในคอร์สเนี่ยก็จะแจกบัตรฟรีด้วยนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปดูในเพจได้เลยค่ะ มีทั้งการสอนพวก การทำสติกเกอร์ไลน์ การวาดรูปอย่างง่าย และที่สำคัญคือสอนแล้วเนี่ย เขาสามารถเอาไปต่อยอด ทำเงินกับทางพวก ออนไลน์ได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นการทำสติกเกอร์ไลน์ การทำ เอ็น เอฟ ที อะไรอย่างนี้ น้องๆคนไหนที่สนใจ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเพจได้เลยค่ะ หรือจะแอดไลน์ไปทักคุยกับพี่เขาโดยตรงเลยก็ได้นะคะ นั่นไง ฉันมีปัญหากับ เขากวางข้างขวาอีกแล้ว อืม มันต้องเหมือนกันสิ เติมผมไหม เติมผมน่ารักให้น้อง เฮ้ย นี่แน่ น่ารัก เสร็จแล้วเราก็ จะมาลงสีกันค่ะ ลงสีก็เหมือนเดิมนะคะ ดึง layer ไว้ใต้เส้นตัด ถ้ารู้สึกว่าสีมัน เข้มไปก็สามารถที่จะเลือกสีได้จากหัวมุมขวาบนตรงนี้ เลือกสีของเราแล้วก็ลากออกมาได้เลย แบบนี้นะคะ อย่าลืมเก็บความเรียบร้อยของภาพด้วยนะคะ จากนั้นก็มาเริ่มใส่เงากันนะคะ บัตรของร้านก็จะมี ตกแต่งแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ สามารถปรับได้เลย เสร็จแล้วค่ะ กับ การวาดกวางเรนเดียร์อย่างง่ายนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และก็ติดตามผลงานกันต่อๆไปนะ ขอบคุณมากๆค่ะ